สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม Tample Run 2 mod แบบปั๊มเงินปั๊มเพชรนะครับ แล้วก็แฮกตัวละครมาหมดทุกตัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมดูนะครับ เนี่ยนะครับเงินเพียบเลยนะครับ เป็นไงครับ แล้วก็ตัวละครมาหมดทุกตัวนะครับ เป็นไงครับ สุดยอดเลยใช่ไหมครับ โอ้ยเรือไม่ไปแหลกมากนะครับ ครับ เรือไม่ไปเรือไม่ไป ทางนั้นไปดูวิธีลงเลยนะครับ ครับ โอ้ยร้อน ยับเงินเพชร ไปดูวิธีลงเลย ถ้าไม่เสียอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แป๊บนึงครับแป๊บนึงโทรศัพท์ผมมันกากครับ ครับ เมื่อคุณมีแอปเนี่ยครับ UC Browser เพื่อที่จะใช้โหลดแอปนะครับ เพื่อใช้โหลดเกมนะครับ พูดติดติดขัดขัดก็ต้องขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ให้คุณกดเข้ามาเลย รอแป๊บนึงครับ นี่ครับ เดี๋ยว เมื่อคุณกดลิงก์เข้ามา คุณจะเห็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วคุณเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเลื่อนลงมา เป็น เนี่ยดาวน์โหลด Tample Run 2 mod 51.9 เมกะไบต์ มันนี่ Unlock เวอร์ชัน1.31.2 APK เวอร์ชันล่าสุดเลยเข้าไปเลยปึ๊บ แล้วก็รอตรงนี้นะ 3 2 1แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ ดาวน์โหลด 51.9 M กดเข้าไป <coughs> นะครับ ถ้าคุณใช้แอป UC Browser เหมือนผม มันก็จะทำครั้งหนึ่งแล้วให้คุณดาวน์โหลดได้เลยนะครับ นี่ครับ เมื่อคุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ให้คุณมาตั้ง APK นะครับ เนี่ย ติดตั้งเสร็จแล้วก็จะได้นี่นะครับ ก็กดเล่นตามสบายใจนะครับไม่คุณอย่าทำอะไรนะครับ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย